เก็บบรรยากาศธรรมชาติสวยๆมาฝากค่ะทุกคนค่ะ จากพื้นที่สวนสาธารณะนะคะ ฝั่งนี้ก็จะมีดอกตอนช่วงนี้เขาน่าจะปลูกได้ประมาณต้นเดือนนะคะ เพราะว่าดอกบางดอกก็จะเริ่มโรยแล้วค่ะ บางดอกก็กำลังจะเบ่งบานค่ะทุกคนค่ะ ดอกสีม่วงนี่แหละค่ะที่หอมจริงๆหอมจังๆ ส่วนทิวลิปนี่ไม่น่าจะหอมมากอะค่ะทุกคนค่ะ แต่ว่าสีม่วงนี่หอมมาก อันนี้หอมค่ะ เนี่ยอันนี้หอมจริงๆหอมจังๆสวยด้วยหอมด้วยค่ะทุกคนค่ะ เนี่ยค่ะไปด้วยนะคะแล้วก็จะหลบเพื่อนร่วมทางไปด้วยเพราะว่าทุกคนก็ จะต้อง แวะชื่นชมกันค่ะทุกคนค่ะค่ะเป็นทำโซนนี้ก็คือทิวลิปเยอะมากนะคะทุกคนค่ะค่ะพี่สุก็จะพาเดินดูค่ะสีม่วงและสีขาวค่ะทุกคนค่ะค่ะ ก็จะมีหลากหลายสายพันธุ์นะคะที่อยู่รวมกันนะคะแต่ว่าสายพันธุ์ที่หอมเนี่ยค่ะ อันนี้ละค่ะทิวลิป อันสวยงามนะคะ คือ ชั่วโมงเนี่ยสีนี้ แล้วก็สีนี้คือสายพันธุ์เดียวกันนะคะสองสีนี้โอรสกับสีม่วง มีม่วงอ่อนและม่วงเข้มนะคะ พี่สุดมดูแล้วนะ ไม่หอม แต่ว่า อันนี้หอมค่ะ เนี่ยอันนี้หอมจริงๆหอมจังๆสวยด้วยหอมด้วยค่ะทุกคนค่ะ เนี่ยค่ะตอนเช้าแต่ตอนเย็นเนี่ย เบ่งบานดีสวยงามค่ะทุกคนค่ะเดินเป็นวงกลมเลยค่ะ อ่ะซูมให้ดูหน่อย เพราะว่าเขาอยู่ไกลเรา เดินชมเป็นวงกลมโซนนี้ก็คือทิวลิปเยอะมากนะคะทุกคนค่ะค่ะพี่สุก็จะพาเดินดูธรรมชาตินะคะดอกไม้เนี่ยถ้าใครเห็นถ้าใครไม่แวะนี่ถือว่าพลาด เนี่ยโซนหนึ่งนะคะนี่เขาปลูกเป็นวงกลมใช่ไหม เราก็เดินธรรมชาตินะคะดอกไม้เนี่ยถ้าใครเห็นถ้าใครไม่แวะนี่ถือว่าพลาด เนี่ยโซนหนึ่งนะคะนี่เขาปลูกเป็นวงกลมใช่ไหม เราก็เดินแล้วก็มีสีขาวด้วยนะคะเนี่ยสีขาวค่ะนอนอยู่คือเขาหอมมากอะลองดมดูแล้ว แต่ว่าทิวลิปเนี่ยไม่หอมเลยค่ะไปด้วยนะคะแล้วก็จะหลบเพื่อนร่วมทางไปด้วยเพราะว่าทุกคนก็ จะต้อง แวะชื่นชมกันค่ะทุกคนค่ะค่ะเป็นทำดีก็จะเป็นทิวลิปอีกโซนหนึ่งแล้วค่ะเพื่อนๆมีความหอมเข้ามา ในจมูกเลยค่ะทุกคนค่ะ น่าจะเป็นเขาก็เลยจะหุบก่อนแล้วตอนเช้าแล้วค่อยเบ่งบานแล้วตอนเช้านี่จะออกมาดูสิ บรรยากาศมันอึมครึมอึมครึมนะคะตอนงาม สวยงามนะคะ ช่วงที่เวลาเขาอยู่รวมกันเยอะๆนะคะ ทุกคนค่ะ เขาจะสวยงามมาก มาทางนี้อีกค่ะ หนึ่งโซนของทิว น่าจะเป็นสีนี้ละค่ะ กับสีนี้ ม่วงกับโอรสนะคะ ที่เขาน่าจะหอม แต่ว่าทิวลิปนี่ไม่ค่อยหอมนะคะทุกคนค่ะ เดินเป็นวงกลมเลยค่ะ อ่ะ ซูมให้ดูหน่อย เพราะว่าเขาอยู่ไกลเรา เดินชมเป็นวงกลมสุธรรมชาตินะคะ ดอกไม้เนี่ย ถ้าใครเห็นถ้าใครไม่แวะนี่ถือว่าพลาด เนี่ยโซนหนึ่งนะคะ นี่เขาปลูกเป็นวงกลมใช่ไหม เราก็เดินเป็นวงกลมเลยค่ะ อ่ะ ซูมให้ดูหน่อย เพราะว่าเขาอยู่ไกลเรา เดินชมเป็นวงกลมสูงมองนี้ไม่มีอะไรนอกจากทิวลิปค่ะ เพราะว่าเขาเกิดมาเป็นช่วงที่แบบว่าสวยงามจริงๆค่ะ ทุกคนค่ะ นี่ค่ะ น่าจะเป็นสีนี้ละค่ะ กับสีนี้ ม่วงกับโอรสนะคะ ที่เขาน่าจะหอม แต่ว่าทิวลิปนี่ไม่ค่อยหอมนะคะทุกคนค่ะเนี่ยสีนี้ แล้วก็สีนี้คือสายพันธุ์เดียวกันนะคะ สองสีนี้โอรสกับสีม่วง มีม่วงอ่อนและม่วงเข้มนะคะ มองนี้ไม่มีอะไรนอกจากทิวลิปค่ะ เพราะว่าเขาเกิดมาเป็นช่วงที่แบบว่าสวยงามจริงๆค่ะ ทุกคนค่ะ นี่ค่ะเนี่ยสีนี้ แล้วก็สีนี้คือสายพันธุ์เดียวกันนะคะ สองสีนี้โอรสกับสีม่วง มีม่วงอ่อนและม่วงเข้มนะคะ ดอกสีม่วงนี่แหละค่ะ ที่หอมจริงๆ หอมจังๆ ส่วนทิวลิปนี่ไม่น่าจะหอมมากอะค่ะทุกคนค่ะ แต่ว่าสีม่วงนี่หอมมาก อันนี้หอมค่ะ เนี่ย อันนี้หอมจริงๆ หอมจังๆ สวยด้วยหอมด้วยค่ะทุกคนค่ะ เนี่ยค่ะ สีขาวซากุระ สีขาวสีชมพูนะคะ สวยงามค่ะ หอมด้วยค่ะ แล้วก็มีสีขาวด้วยนะคะ เนี่ยสีขาวค่ะ นอนอยู่ คือเขาหอมมากอะลองดมดูแล้ว แต่ว่าทิวลิปเนี่ยไม่หอมเลยค่ะ ตอนช่วงนี้เขาน่าจะปลูกได้ประมาณต้นเดือนนะคะ เพราะว่าดอกบางดอกก็จะเริ่มโรยแล้วค่ะ บางดอกก็กำลังจะเบ่งบานค่ะทุกคนค่ะ อันนี้หอมค่ะ เนี่ย อันนี้หอมจริงๆ หอมจังๆ สวยด้วยหอมด้วยค่ะทุกคนค่ะ เนี่ยค่ะ ทิวลิปก็มีทั้งแบบว่ากำลังจะบานแล้วก็ บานแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ นี่ค่ะ สวยงามค่ะ สวยงามจริงๆค่ะ ทิวลิปก็มีทั้งแบบว่ากำลังจะบานแล้วก็ บานแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ นี่ค่ะ สวยงามค่ะ สวยงามจริงๆค่ะ ตอนช่วงนี้เขาน่าจะปลูกได้ประมาณต้นเดือนนะคะ เพราะว่าดอกบางดอกก็จะเริ่มโรยแล้วค่ะ บางดอกก็กำลังจะเบ่งบานค่ะ ทุกคนค่ะไปด้วยนะคะ แล้วก็จะหลบเพื่อนร่วมทางไปด้วย เพราะว่าทุกคนก็ จะต้อง แวะชื่นชมกันค่ะ ทุกคนค่ะ ค่ะ เป็นธรรมงาม สวยงามนะคะ ช่วงที่เวลาเขาอยู่รวมกันเยอะๆนะคะ ทุกคนค่ะ เขาจะสวยงามมาก มาทางนี้อีกค่ะ หนึ่งโซนของทิวลิป อันสวยงามนะคะ คือ ชั่วโมง น่าจะเป็นสีนี้ละค่ะ กับสีนี้ ม่วงกับโอรสนะคะ ที่เขาน่าจะหอม แต่ว่าทิวลิปนี่ไม่ค่อยหอมนะคะทุกคนค่ะ ตอนช่วงนี้เขาน่าจะปลูกได้ประมาณต้นเดือนนะคะ เพราะว่าดอกบางดอกก็จะเริ่มโรยแล้วค่ะ บางดอกก็กำลังจะเบ่งบานค่ะทุกคนค่ะธรรมชาตินะคะ ดอกไม้เนี่ย ถ้าใครเห็นถ้าใครไม่แวะนี่ถือว่าพลาด เนี่ยโซนหนึ่งนะคะ นี่เขาปลูกเป็นวงกลมใช่ไหม เราก็เดิน ทิวลิปก็มีทั้งแบบว่ากำลังจะบานแล้วก็ บานแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ นี่ค่ะ สวยงามค่ะ สวยงามจริงๆค่ะธรรมชาตินะคะ ดอกไม้เนี่ย ถ้าใครเห็นถ้าใครไม่แวะนี่ถือว่าพลาด เนี่ยโซนหนึ่งนะคะ นี่เขาปลูกเป็นวงกลมใช่ไหม เราก็เดินตอนช่วงนี้เขาน่าจะปลูกได้ประมาณต้นเดือนนะคะ เพราะว่าดอกบางดอกก็จะเริ่มโรยแล้วค่ะ บางดอกก็กำลังจะเบ่งบานค่ะทุกคนค่ะ แล้วก็มีสีขาวด้วยนะคะ เนี่ยสีขาวค่ะ นอนอยู่ คือเขาหอมมากอะลองดมดูแล้ว แต่ว่าทิวลิปเนี่ยไม่หอมเลยค่ะ อันนี้หอมค่ะ เนี่ย อันนี้หอมจริงๆ หอมจังๆ สวยด้วยหอมด้วยค่ะทุกคนค่ะ เนี่ยค่ะ เขาก็เลยจะหุบก่อน แล้วตอนเช้าแล้วค่อยเบ่งบาน แล้วตอนเช้านี่จะออกมาดูสิ บรรยากาศมันอึมครึมอึมครึมนะคะ ตรงนี้ไม่มีอะไรนอกจากทิวลิปค่ะ เพราะว่าเขาเกิดมาเป็นช่วงที่แบบว่าสวยงามจริงๆค่ะทุกคนค่ะ นี่ค่ะ พี่สุดมดูแล้วนะ ไม่หอม แต่ว่า มันเป็นวงกลมเลยค่ะ อ่ะ ซูมให้ดูหน่อย เพราะว่าเขาอยู่ไกลเรา เดินชมเป็นวงกลมสุดอกสีม่วงนี่แหละค่ะ ที่หอมจริงๆ หอมจังๆ ส่วนทิวลิปนี่ไม่น่าจะหอมมากอะค่ะทุกคนค่ะ แต่ว่าสีม่วงนี่หอมมากค่ะ แต่ตอนนี้เจอแต่ดอกตุมๆอยู่ ดอกที่เบ่งบานแล้ว ก็น่าจะเป็นเบ่งบานกลางวันนะ เพราะว่าตอนนี้น่ะ มืดแล้วค่ะ จะ2 ทุ่มแล้วค่ะ ทิวลิปก็มีทั้งแบบว่ากำลังจะบานแล้วก็ บานแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ นี่ค่ะ สวยงามค่ะ สวยงามจริงๆค่ะ แต่ตอนนี้เจอแต่ดอกตุมๆอยู่ ดอกที่เบ่งบานแล้ว ก็น่าจะเป็นเบ่งบานกลางวันนะ เพราะว่าตอนนี้น่ะ มืดแล้วค่ะ จะ2 ทุ่มแล้วค่ะ แต่ตอนนี้เจอแต่ดอกตุมๆอยู่ ดอกที่เบ่งบานแล้ว ก็น่าจะเป็นเบ่งบานกลางวันนะ เพราะว่าตอนนี้น่ะ มืดแล้วค่ะ จะ2 ทุ่มแล้วค่ะมองนี้ไม่มีอะไรนอกจากทิวลิปค่ะ เพราะว่าเขาเกิดมาเป็นช่วงที่แบบว่าสวยงามจริงๆค่ะทุกคนค่ะ นี่ค่ะ สีขาวซากุระ สีขาวสีชมพูนะคะ สวยงามค่ะ หอมด้วยค่ะ นี่ก็จะเป็นทิวลิปอีกโซนหนึ่งแล้วค่ะเพื่อนๆ มีความหอมเข้ามาในจมูกเลยค่ะทุกคนค่ะ น่าจะเป็นค่ะแต่ตอนนี้เจอแต่ดอกตุมๆอยู่ ดอกที่เบ่งบานแล้ว ก็น่าจะเป็นเบ่งบานกลางวันนะ เพราะว่าตอนนี้น่ะ มืดแล้วค่ะ จะ2 ทุ่มแล้วค่ะไปด้วยนะคะ แล้วก็จะหลบเพื่อนร่วมทางไปด้วย เพราะว่าทุกคนก็จะต้องแวะชื่นชมกันค่ะ ทุกคนค่ะ ค่ะ เป็นทำเก็บบรรยากาศธรรมชาติสวยๆมาฝากค่ะ ทุกคนค่ะ จากพื้นที่สวนสาธารณะนะคะ